ว่าที่นายกรุ่งปรีชาขอขอบคุณพี่น้องในตำบลป่าแดดทุกท่าน ที่ยังให้ความไว้วางใจมาทำงาน เมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม 2568 เวลา 10 นาฬิกา 30 นาที ดร.รุ่งปรีชา ปั่นแก้ว หัวหน้ากลุ่มป่าแดดก้าวหน้าได้ออกมาขอบคุณพี่น้องชาวบ้านในพื้นที่ตำบลป่าแดด ที่ได้ให้ความวางใจเลือกเข้าไปทำหน้าที่ต่ออีกหนึ่งสมัย ด้วยคะแนนที่ท่วมท้น พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลทั้งสองเขตที่ชนะเข้ามาแบบยกทีม โดยว่าที่นายกเทศมนตรีตำบลป่าแดด ดร.รุ่งปรีชา ปั่นแก้ว ได้กล่าวว่า จะตั้งใจทำหน้าที่ให้ดีที่สุด จะตั้งใจทำงานสานต่อกับโครงการที่ยังคั่งค้างให้สำเร็จ ต่อไปจะทำงานให้หนักขึ้น เพื่อความผาสุกของพี่น้องชาวบ้านในตำบลป่าแดดให้สมกับที่พี่น้องได้ให้ความเชื่อถือ และไว้วางใจในตัวของ ดร.รุ่งปรีชา และกลุ่มป่าแดดก้าวหน้า ที่ผ่านมาอาจจะมีอะไรที่ขาดตกบกพร่อง การดูแลอาจจะไม่ทั่วถึง ว่าที่นายกบอกขออภัย ขอให้พี่น้องที่ไม่ได้รับความสะดวกหรือไม่ได้รับการตอบรับที่ไม่ทัน หวังว่าคงได้รับการอภัยจากทุกท่าน และข้อวิพากษ์วิจารณ์ของทุกๆ ท่านจะเก็บมาใส่ใจ และต่อไปจะขอเป็นนายกของพี่น้องชาวบ้านในตำบลป่าแดด ให้สมกับที่พี่น้องได้ให้ใจ สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน
ในนามของกลุ่มป่าแดดก้าวหน้านะครับ ขอบคุณพี่น้องชาวบ้านนะครับ ผู้มีสิทธิ์นะครับ เลือกตั้งเมื่อวันที่ 11 พฤษภาที่ผ่านมานะครับ ก็ของเทศบาลตำบลป่าแดดเฮาก็มีผู้มีสิทธิ์นะครับ 14,408 คนนะครับ มาใจ๊สิทธิ์นะครับ 8,966 นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ตี้หื้อความไว้วางใจ๋กับกลุ่มป่าแดดก้าวหน้าเฮานะครับ สำหรับทีมงานและก็ตั๋วผู้บริหารเองนะครับ พร้อมตี้จะฮับใจ๊ป้อแม่ปี้น้องจาวตำบลป่าแดดนะครับ ตลอดไปนะครับ ตึงประชากรตึง 18,300 นะครับ สำหรับการบริหารนะครับ ตี้ผ่านมาอาจจะมีบางประการหรือว่าบางเรื่องนะครับ ตี้บ่ค่อยถูกใจ๋ท่าน ก็ขอกราบสุมาอภัยตวย เพราะตั้งแต่นี้ต่อไปนะครับ จะตั้งใจ๋ทำหน้าตี้หื้อดีตี้สุด หื้อเสียงครหาหรือว่าเสียงตี้ด้านลบเนี่ยหื้อน้อยตี้สุดนะครับ เฮาจะตั้งใจ๋เยียะก๋าน แล้วก็จะพัฒนาไปตวยกั๋นอย่างต่อเนื่องและก็ยั่งยืนครับ เทศบาลป่าแดดเฮาจะต้องพร้อมตี้จะพัฒนาไปเป๋นเมืองป่าแดดในอนาคตนะครับ ขอบคุณป้อแม่ปี้น้องทุกท่านตี้มาใจ๊สิทธิ์นะครับ ขอบคุณครับ